นั้นไปซื้อปลาทูมาเดี๋ยวจะเอาขนมไปเอง พายายติ๊กถ่ายคลิป
สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมสมุนไพรต้นหญ้าคาครับ หญ้าคาครับ เขาเป็นวัชพืชที่ชาวไร่ชาวนาบ่ค่อยชอบนะครับ เป็นวัชพืชที่กำจัดยากครับ ต้นหญ้าคาครับ อยู่บนคันแทนานะครับ
โอ้ยอีเหล็กสวย เอาแล้ว
ลักษณะดอกของหญ้าคาครับ เป็นขนปุยนุ่นนะครับ สวยงามครับ หญ้าคาครับ เขามีลำต้น หรือว่าไหลใต้ดินนะครับ เขาใบของเขาสูงได้ประมาณ 1-2 เมตรนะครับ จะขึ้นอยู่ที่ดินอุดมสมบูรณ์ครับ
ฟังดาน ยามใดบ่ได้ยาทอง
นี่ Esan Madame Tik ถ่ายจากคันนานะครับ เป็นที่ชาวนาตัดประจับนะครับ เลยต้นเล็กนะครับ ดอกของเขาสวยงามครับ หญ้าคาครับเป็นวัชพืชที่พบเห็นได้ทุกภาคของไทยนะครับ เขามีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ หญ้าคาครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านใช้กันมาแต่โบราณครับ หญ้าคาเป็นพืชถิ่นริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ กระจายพันธุ์ในประเทศเขตร้อนนะครับ ทั่วโลกครับ ดอกเขาสวยงามนะครับ หญ้าคาครับ เขามีชื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ แผกคา หญ้าหลวง สาแหล่ ลาลางนะครับ ชื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ เป็นวัชพืชตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สรรพคุณของหญ้าคาครับ ใส่รากของเขานะครับ ใส่ได้ทั้งสดและแห้งครับ ลักษณะรากลำต้นของเขาใต้ดินนะครับ จะเป็นลายอย่างซี่นะครับ ใส่ทั้งสดและแห้งครับ ใส่ต้มน้ำดื่มนะครับ เป็นสมุนไพร ช่วยลดไข้แก้อาการไอนะครับ เป็นสมุนไพรช่วย บำรุงเลือดนะครับ แก้ความดันโลหิตนะครับ ช่วยขับนิ่วในท่อปัสสาวะ เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงไตนะครับ แก้ไตพิการครับ รากหญ้าคาครับ ยังช่วยขยายหลอดเลือดนะครับ ช่วยให้เลือด หมุนเวียนได้ดีครับ ในประเทศจีนครับ หญ้าคาครับยังมีสรรพคุณ เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ช่วย